กระบะไม่เกินแสนนะครับ อยู่เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับผมพีคจาก SIA นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผมอัปเดตรถเข้าประมูลนะครับผมที่จะเข้าประมูลในวันศุกร์นี้นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งนะครับผมเราจัดมาให้อย่างเต็มที่เลยนะครับผมว่าลูกค้าทุกท่านนะครับเรียกร้องกันมาแบบเยอะมากมายเลยนะครับผมว่ากระบะหลักหมื่นมีไหมนะครับผมวันนี้เราจัดให้เราทั้งหมด ห้า คันครับผมนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ละคันนะครับผมคันแรกนะครับที่เริ่มนะก็คือ Ford Ranger นะครับผมปี ศูนย์ห้า นะครับผมเครื่อง สองจุดห้า นะครับคันนี้เป็นแคปนะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภายในห้องเครื่องกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวนะครับมันเปิดยังไงวะเนี่ยอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกันนะครับผมว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับผมต้องบอกว่ารถปี ศูนย์ห้า นะครับสภาพเครื่องนี้ก็ยังดู ดูใหม่อยู่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเราตั้งอันนี้มานั่งนี้ก่อนนะครับผมอ่าเรามาดูที่หัวน็อตก่อนเลยนะครับผมซึ่งหัวน็อตนะครับมีการแกะมาแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งฝากระโปรงนะครับแก้มนะครับผมแก้มซ้ายแก้มขวานะครับผมนะครับก็ผ่านการแกะมาหมดแล้วนะครับซึ่งแต่ถามว่าสภาพภายในนี้ยังดีไหมถ้าลูกค้าที่ต้องการนะครับรถกระบะหลักหมื่นนะครับผมที่ต้องการเอาไปขนใช้งานนะครับผมเอาไปขับนะครับขนของเฉยๆนะครับผมรถคันนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์กับลูกค้าได้นะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน ห้องโดยสารกันมั่งดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมรถนะครับปี ศูนย์ห้า นะครับ ห้าทั้งหมดเนี่ยรถคันนี้รู้สึกว่าจะผ่านมาแล้วสิบห้าปีนะครับสิบห้าปี นะครับผมเรามาดูกันว่าภายในมันเนี่ยรถสิบห้าปีเนี่ยดีไหมนะครับอ่าบอกมันจะติดๆหน่อยเนาะนะครับผม นะครับรถสิบห้าปีนะครับเดี๋ยวเราดูไมล์กันนะครับผมต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับผมไมล์นั้นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น โลนะครับผมถามว่ารถกับสิบห้าปีนี้ถือว่าเยอะไหมก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเกียร์นะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับผมนะครับ ลูกค้านะครับกระบะนะครับมีรีโมทให้ด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าต้องการนะครับเป็นเครื่องเสียงนะครับคือมีการแต่งเพิ่มนะครับคันนี้นะครับผม นะครับรถยังใช้ได้นะครับผมปี ศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับรถสิบห้าปีราคานะครับทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะครับเปิดประมูลนะครับอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับลูกค้าสนใจนะครับมาร่วมประมูลร่วมสนุกกับเราได้นะครับผมย้ำนะครับผมคือราคาเปิดประมูลนะครับไม่ใช่ราคาซื้อขาดนะครับผมเอาไว้ใช้งานนะครับผมลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับผมวันนี้เราจัดกระบะมาให้แบบเน้นๆเลยนะครับไม่ถึงหลักแสนนะครับผมเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่านะครับผม ดูคันที่สองต่อนะผมกับนะครับ Nissan Frontier เอ็ม ไฟว์ นะครับผมปี ศูนย์สี่ นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ แซด ดี ไอ นะครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องเครื่องก่อนนะครับว่าสภาพรถนะครับผม เมื่อกี้ปี ศูนย์ห้า นะครับ คันนี้ปี ศูนย์สี่ รถห่างกันเพียงแค่ปีเดียวนะครับผม นะครับ เรามาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ว่ารถเนี่ย สิบหก ปีนะครับ แล้วคันนี้ สิบหก ปีนะครับ ยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับผม ต้องบอกว่าดูจาก ข้างๆแล้วนะครับ แก้มไม่มีการแกะนะครับผม แต่ฝากระโปรงเนี่ยคือแกะไปแล้วนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็แกะไปแล้วนะครับผมมีรอยย่นนะครับ ด้านขวามีรอยย่นนะครับ แกะไปแล้วนะครับ แต่ฝากระโปรงก็แกะไปเรียบร้อยนะครับ แต่สภาพรถเนี่ย สิบหก ปีนะครับ บอกเลยครับว่ามีสนิมขึ้นตรงนี้หน่อยนะครับอ่ามีสนิมมีสนิมตรงนี้หน่อยนะครับ เราบอกลูกค้าตรงๆนะครับผมคือเราบอกตรงๆไปเลยนะครับ ผมว่าสภาพรถเป็นยังไง ต้องบอกว่ารถ สิบหก ปี มันก็คือตามสภาพ สิบหก ปีนะครับ ลูกค้า แต่ลูกค้าต้องการเพียงแค่ไป ใช้งานนะครับ รถคันนี้ก็ตอบโจทย์ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ผมที่กำลังย่ำแย่แบบนี้นะครับ ลูกค้านะลดราคาถูกๆเนี่ยแค่ใช้งานเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะทำงานได้ต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับ ว่าสภาพภายในจะเป็นยังไงนะครับรถ สิบหก ปีอ่านะครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ผมลักษณะภายในนะครับจะเป็นตรงกลางนี่จะเป็นแบบเป็นแผ่นไม้นะครับ ผมดูแบบสวยหรูนะครับหรูหรานะครับ ถ้า ดูดีๆเนี่ยนะครับ เรามาดูไมค์กันนะครับ ผมว่ารถคันนี้นะครับ อ้าวคันนี้ เราไม่รู้ไมค์นะครับ ผมแบตเตอรี่หมดนะครับ ลูกค้าแต่เราว่าคือภายในเนี่ยก็ยังเป็นแอร์แบบหมุนมืออยู่นะครับ ผมก็มีระบบอ่าเครื่องเล่นเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ รู้สึกจะต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อสาย ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับผมรถคันนี้เขาแต่งเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับ ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะครับขนของไม่พอนะครับ ผมสามารถฟังเพลงได้ด้วยนะครับ ในรถเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual นะครับ ผมธรรมดานะครับ เป็นแบบสภาพเดิมเลยนะครับ แบบดึงเอานะครับ ผมเบาะเนี่ยนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ผมดูสวยหรูนะครับหรูหราภายในเป็นสีครีมนะครับ ผมราคานะครับนิสสันฟรอนเทียนะครับผม เอ็ม ไฟว์ ตัวนี้นะครับผม ราคาทั่วไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ประมาณนะครับผมและราคาเปิดประมูลนะครับผมประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับถ้าลูกค้าคนไหนที่ชื่นชอบนะก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ที่สยามอินเตอร์การประมูลของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับผม เรามาเจอกับรถ สิบหก ปีอีกแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็นิสสันฟรอนเทียปี ศูนย์สี่ ใช่ไหมครับ Toyota Hilux ดี โฟร์ ดี นะครับผมก็ปี ศูนย์สี่ เช่นกันนะครับผมเราจะไม่พูดเยอะนะครับแล้วผมจะพามาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับผม เอเอ เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับดูสภาพภายในห้องเครื่องนะครับ รถสิบหกปีนะครับถามว่า รถ สิบหกปี ผมก็ยืนยังยืนยันนะครับว่าสามารถที่จะใช้งานได้นะครับถ้าลูกค้านะครับน็อตอาจจะขึ้นสนิมหน่อยนะครับลูกค้านะครับอาจจะมีการแกะมาแล้วแหละนะครับผมต้องบอกว่ามันก็ต้องมีการผ่านอะไรมาบ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ถึงคานหน้าแล้วแน่นอนนะครับดูแล้วนี่ถึงคานหน้าแน่นอนมีรอยย่นตรงนี้ด้วยพี่ คานหน้ามีรอยย่นนะครับ นะคานหน้ามีรอยย่นคันนี้น่าจะถึงน่าจะถึงคานไปแล้วนะครับแต่สภาพเครื่องโดยรวมนะครับผมก็มีสนิมนิดหน่อยนะครับตามภาษาสิบหกปีนะครับรถนานๆนะครับมาดูคันนี้นะครับ เมื่อกี้คันก่อนหน้านี้เราไม่สามารถที่จะดูไมล์ได้เพราะว่ารถไม่มีแบตเตอรี่นะครับนะครับเข้ามาดูภายในนะครับก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับผมเกียร์มันเกียร์นี้ก็จะเป็นในรูปทรงแบบทรงเก่าหน่อยนะครับผมก็ตามรถสิบหกปีนะครับแอร์นะครับรู้สึกจะมีที่คั่นนะครับผม นะครับแอร์รู้สึกจะมีปัญหาในเรื่องของการขยับหน่อยนะครับผมอาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับแต่ลูกค้าสามารถเอาไปเปลี่ยนได้ก็จะมีเครื่องเสียงนะครับเป็นแอร์นะครับแอร์จับ แอร์สมัยเก่าเลยนะครับผมราคานะครับรถคันนี้นะครับผมราคาขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับอยู่ใน range ประมาณนี้นะครับผมและรถคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเปิดประมูลนะครับอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับผมนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับลูกค้า ถ้าลูกค้าต้องการนะครับโอ้ไฟติดนะครับไฟติดแต่แสดงว่ามันต้องเปิดได้แต่ผมไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงถ้าลูกค้าต้องการที่เข้ามาดูเข้ามาดูได้ในวันพฤหัสนะครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับผม คันต่อไปนะผมสีดำนะครับ Ford Ranger นะครับผม สองจุดห้า นะครับปี ศูนย์ห้า นะครับคันนี้นะครับผมต้องถามว่าสภาพเนี่ยยังดูภายนอกยังดูสวยนะครับไอ้ตรงนี้นะครับไฟ ที่มันเป็น เหลืองๆนิดหน่อยไม่ต้องห่วงนะครับเรามีคลิปวิดีโอของ Car on Trick นะครับสอนเรื่องการขัดไฟหน้านะครับลูกค้าสามารถที่จะเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับผมรถสิบห้าปีนะครับดูจากสภาพด้านนอกแล้วแค่ประเมินนะครับแค่ประเมินด้านนอกนะครับ ภายในยังดูเลอะๆนิดหน่อยนะครับผมห้องเครื่องยังดูเลอะๆหน่อยนะครับด้วยตามวัยรถของสิบห้าปีนะครับ แต่ ต้องแปลกใจนะครับผมว่ารถสิบห้าปีนั้น คันนี้ ด้านข้างเหมือนจะ ไม่เคยผ่านการชนมาเลยนะครับแก้มด้านนี้ไม่แน่นอนส่วนอันนี้รู้สึกว่าจะแกะไปทำสีนะครับแต่ด้านนู้นรู้สึกว่าน็อตจะใหม่มากเลยแก้มด้านนี้ท่าทางจะไม่โดนแต่จะโดนด้านนี้มากที่สุดนะครับแต่รถยังใช้ได้นะครับต้องบอกเลยว่า เราเอาเข้ามาประมูลนั้นที่เรารีวิวนะครับรถใช้ได้ทุกคันและขับเคลื่อนได้ทุกคันนะครับ เรามาดูภายในกันดีกว่านะครับผม ต้องบอกว่านะครับภายในนะครับผมตามสภาพนะครับผมคันนี้นะครับต้องยืนยันนะครับเราขายตามสภาพนะครับเราประมูลตามสภาพเลยนะครับผมเบาะนะครับก็จะมีการมันจะฉีกขาด นิดๆหน่อยๆนะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับผมพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบจะดูหนักๆหน่อยนะครับผมเพราะรถยังไม่ได้ขับนะครับแอร์ก็ เป็นรูปทรงธรรมดานะครับเกียร์หมุนมือธรรมดานะครับผม แบบเดียวกับ Ford ตัวแรกเลยที่เรารีวิวเมื่อกี้นะครับสภาพจะคล้ายๆกันแต่เพียงว่าตัวนี้จะไม่มีเครื่องเสียงนะครับให้นะครับลูกค้าต้องไปแต่งเพิ่มนะครับถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะเนี่ยรู้สึกจะ จะต้องทำจะต้องทำเพิ่มทำใหม่นะครับเพราะเบาะด้านหลังสภาพจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะครับส่วนราคานะครับผม ราคานะครับ Ford Ranger ตัวนี้นะครับผมขายทั่วไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมและราคาเปิดประมูลนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับลูกค้านะครับถ้าใครสนใจนะครับเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่านะครับผมเป็น Nissan Frontier เหมือนกันนะครับไปดูข้างๆนะครับผม และแล้วเราก็มาถึงคันสุดท้ายนะครับผมที่เราจะรีวิวให้ลูกค้าดูนี้นะครับกระบะไม่เกินแสนนะครับอยู่เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับหมื่นกลางๆเท่านั้นนะครับผมเรามาดูห้องเครื่องก่อนนะครับฝากระโปรงเนี่ยจะหนักทุกคันเลยนะ รถปีเก่าๆเนี่ยคันนี้นะครับ ปีศูนย์สี่นะครับผม Nissan Frontier สองจุดห้า เอ เอ็กซ์ แอล ปีศูนย์สี่นะครับดูจาก รถคันนี้แล้วรู้สึกจะดูสวยที่สุด ที่เราดูกันมาเมื่อสี่คันที่ผ่านมานะครับรู้สึกคันนี้จะดูสวยที่สุดเลยนะครับ เรามาดู จะถามว่าน็อตมีแกะไหมนะครับแกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับทรงฝากระโปรงนะครับกระโปรงแกะหมดแล้วนะครับแต่ดูสภาพนะครับฝั่งนี้ก็นี่มีรอยย่นเห็นได้ชัดนะครับว่าโดนไปแล้ว ตรงนี้นะครับ แต่ถามว่า ดูภายในห้องเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ สี่คันที่ผ่านมานะครับคันนี้สวยที่สุด <laughs> พูดเลยคันนี้สวยมากๆนะครับสวยที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับผม เข้ามาดูภายในกันนะครับผมแต่นะครับเราจะไม่บอกภายในก่อนเราจะบอกราคาทั่วไปก่อนนะครับว่าราคาขายทั่วไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับถึง สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับรู้สึกว่าราคาด้านหลังนี่มันจะมันจะแพงมากเลยนะครับผมและราคาเปิดประมูลนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับลูกค้าถ้าลูกค้านะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับสามารถที่เข้ามาดูรถนะครับ ห้าคันนะครับตอนนี้ที่เรารีวิวให้ดูห้าคันลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบดูรถได้นะครับในวันพฤหัสนะครับตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับรู้สึกจะเหมือนกับตัวคันข้างหน้าเลยนะครับผมเหมือนกับตัว สามจุดศูนย์ เลยดูคลาสสิกเป็นแผ่นไม้นะครับผมสีเป็นสีน้ำตาลนะครับตัดกับสีครีมนะครับเบาะนี่เป็นสีครีมสวยเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับนี่น่าต้องเปลี่ยนนะครับเราบอกตามสภาพเลยนะครับส่วนเบรกมือนะครับเป็นเบรกมือแบบอันนี้เลยนะครับสมัยเก่าเลยนะครับผมเป็นเบรกมือสมัยเก่านะครับ แต่ว่ายังใช้ได้นะครับผมแต่แอร์นี่ผมไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมรถสตาร์ทไม่ติดนะครับแต่ด้านหลังนะพี่ดูด้านหลัง ดูด้านหลัง บอกเลยว่าด้านหลังสวยมาก นะครับ คันนี้ผมดูเลยว่าสวยที่สุดแล้วนิสสันฟรอนเทียเครื่อง สามจุดศูนย์ กับคันนี้ผมว่าน่าซื้อมากๆเลยนะครับ ราคาเนี้ยคันนั้น หกหมื่น ถูกไหมพี่เปิดที่ หกหมื่น คันนี้เปิดที่ ห้าหมื่น นะครับ ต้องบอกลูกค้านะครับผมย้ำนะครับผมว่าราคาที่ผมบอกไปนะครับ เป็นราคาเปิดประมูลนะครับผมไม่ใช่ราคาซื้อขาดนะครับผมบรรยากาศในการประมูลนะครับ สนุกมากนะลูกค้าอยากให้ลูกค้านั้นเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเรานะครับผมจะมีลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ให้ลูกค้านะครับผมถ้าลูกค้านะครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 นะครับผมและที่สำคัญกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งนะครับและกดติดตามพวกเราไว้นะครับผมในครั้งหน้าผมนั้นจะมารีวิวรถแบบไหนให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ